สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube
มา
เอาเลยเอาเลยมากินข้าวร้านแม่น้องโบ
ร้านข้าวมันไก่
นี่มาซื้อข้าวมันไก่นะครับนี่
น้องโบครับ นี่แต่ขับรถผ่านครับผม ไม่เคยลงมาถ่ายครับ วันนี้ได้มีโอกาส
ไป
นานๆได้มาทีครับ
อู่ดูก็ได้ค่ะ พี่ตามไปดูรถไปที่อู่
ครับ
ไปดูรถที่อู่ก็ได้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย สองคันที่จอดก็คือทำคอกคันหนึ่งก็รื้อเครื่องรื้อเกียร์ ไว้อยู่
ไม่รู้นะ เดี๋ยวอธิบายเขาไม่ถูก
<laughs>
ดูครับเงียบกิ๊บมาถ่ายคลิปครับวันนี้ จัดไปทั้งวันนะครับ
ตามกินโมนู้
ดี แม่ฝากบอกคิดถึงทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
แต่แม่ไม่ได้ทำ <laughs> แม่ไม่รู้จะเอาอะไรไปลง
<laughs>
<laughs> ฝากบอกคิดถึงทุกคน
อันนี้เจ้าของร้านบอก
นี่ครับ
ทุกคน
FC คนใดดูอยู่
ฝากบอกว่าแม่น้องบัวยังคิดถึงทุกคน แต่แม่ไม่รู้จะทำอะไร คลิปก็เดิมๆช่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็กลัว
ข้าวมันไก่
เขาเบื่อเนาะ ไม่ได้
นี่ใครผ่านมาครับเส้นประกลใช้บ้านกวดนะครับ แวะมากินได้ครับนี่
แวะมากินข้าวนะคะทุกคนซื้อใส่กล่องกลับบ้านนะคะ
เนี่ย ได้ ผมอะ
เข้าทุกอย่างแต่ว่าไป นั่งคนละที่แล้วตามเนาะ
นู่นน่ะไม่มีหรอกอยู่แต่บ้านนอกเนี่ย เราอยู่บ้านนอก นี่ครับมากับจินไลแนว ดูถอดรองเท้าเดิน นี่ครับสองจาน โอ้บรรยากาศดีนะครับ รถไม่มีวิ่งเลยฮะ โอ้ใครมาอีกแล้ว
งานหรือ
ขนาดรถยังไม่มีวิ่งเลยเนาะ เงียบเงียบขนาดไหน
บางมาก
<laughs>
เราเอาวันนี้วางไว้บ้างก็ได้ตัวเขาเนี่ย เพื่อตั้ง
กันในตุกเจมันบานแล้ว บานอยู่เลย
ไหน บ้านอยู่เลย
อันนี้ตุกยูมันที่มันเลยหมดเลยความร้อนมันขึ้น
เนี่ย เมื่อ
เครื่องนี้ไปปรับเลยความร้อนมันขึ้น เดี๋ยวตัดออกเลย
นี่ครับกินหมดแล้วข้าวมันไก่ลืมรีวิวครับ <laughs>